สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบแปด นาทีโดยประมาณนะครับ หนึ่งทุ่มเศษของวันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์ของใครหลายๆท่านอ้าวคลิปนี้ตามที่แอดมินขึ้นหัวข้อไว้นะครับมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม การโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้มีบัตร ประจำตัวคนพิการ ประเด็นครับเนื่องจากทางด้านของสื่อทีวีนะครับ ช่องหนึ่งนะช่องหนึ่งเมื่อเมื่อวานนี้มีแอดมีท่านผู้ชมแจ้งแอดมินเข้ามาแล้วแหละว่า ไปดูข่าวช่องนี้นะครับ แล้วก็นะครับมีการรายงานถึงการเรียงลำดับการโอนนะครับการเรียงลำดับการโอนคือเมื่อวานเนี่ยแอดมินไลฟ์สดเนื่องจากมีข้อมูลจากรัฐมนตรีคลังแล้วก็รัฐมนตรีช่วยคลังนะครับออกมา แล้วก็วันนี้ทางปลัดกระทรวงการคลังนะครับนายลวรณแสงสนิทชื่อนี้นะท่านจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่าเคยอยู่ในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับเป็นทั้ง เอ่อน่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อ่าแล้วก็รวมถึงเป็น โฆษกกระทรวงการคลังแล้วก็โยกไปเป็น เอ่อ อธิบดี หรือว่าอะไรนะตำแหน่งกองสลากอะสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปคุมมานะครับหรือแม้กระทั่ง กรมสรรพากรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะล่าสุดเนี่ยมาเป็นปลัดกระทรวงการคลังแล้วนะเอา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 ล่าสุดแล้วกันนะ นายลวรณแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังปัจจุบันนะครับ เอ่อ ตอนนี้มันคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนเพราะอะไรเพราะว่าผมไปดูทีวีช่องหลัก นะอยู่ทางฝั่งย่านพระรามสี่คลองเตยนะครับ ส <laughs> ถานีโทรทัศน์ทางนั้น มีการจัดรายการแล้วก็พูดถึงเรื่องของการเรียงลำดับการโอนสำหรับกลุ่มคนพิการกับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่า เขาสรุปเป็นเลขรหัสหลังบัตร คือเลขรหัสหลังบัตรเนี่ยผมเคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อวานในไลฟ์สดผมก็บอกเลขรหัสหลังบัตรเนี่ย มันจะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่สองตัวแรก ที่เหลือเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นเลข บัตร เออไม่ใช่เลขบัตรเลขอาราบิกนะครับเลขอาราบิก สิบตัว นะเดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดูเลย แต่ว่าเปิดเปิดดูเฉยๆนะไม่ได้เปิดให้ท่านผู้ชมดู อ่านะครับเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่สองตัวแรกนะครับหลังจากนั้นจะเป็นเลขอาราบิกทั้งหมดก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะแล้วจะมีเลขอาราบิกเนี่ยสิบตัว ทางสื่อสถานีช่องนี้เนี่ยนะครับ ก็บอกสรุปว่านะครับมันจะเป็นเลขรหัสหลังบัตรเขาจะโอนตามเลขรหัสหลังบัตร แต่ผมก็เห็นแย้งตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมบอกว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะเลขรหัสหลังบัตรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นะครับบัตรหมดอายุบัตรหายบัตรชำรุดแล้วเราไปทำบัตรใหม่เนี่ยเลขรหัสหลังบัตรจะไม่เหมือนเดิมสักครั้งหนึ่งนะครับจะเปลี่ยนไปเรื่อย แต่ไอ้เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้มันตั้งแต่เกิดยันตาย ต่อให้ตายไปแล้วก็ไม่มีใครเอาเลขบัตรประชาชนเรามาใช้ต่อได้นะครับนี่คือ เอ่อสิ่งที่ผมยังสงสัยเพราะนั้น ผมก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามสายด่วนครับของโครงการมาตรการภาครัฐ ก็คือสามารถสอบถามเกี่ยวกับมาตรการภาครัฐต่างๆได้รวมถึงสอบถาม <coughs> ประธานโทษครับสอบถามเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ ถ้าท่านผู้ชมโทรเลขหนึ่งสี่ตัวนะครับหนึ่ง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 โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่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 ง เสียงโอเปอเรเตอร์พูดเสร็จเนี่ยเขาจะบอกเลย สอบถามมาตรการภาครัฐกดศูนย์ สอบถามโครงการโอเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกดกดหนึ่งนะแล้วก็กดหนึ่ง แล้วก็จะถามอีกคุยกับเจ้าที่กดหนึ่งฝากข้อความกดสองเรากดหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะรับยากมากผมโทรนี่เกือบสิบนาทีกว่าจะรับสาย แต่ผมบันทึกเสียงมาให้ท่านผู้ชมในระหว่างที่ผมสนทนากับเจ้าที่ประมาณสี่นาทีครึ่ง ไปลองฟังครับผมจะเปิดให้ฟังเพื่อท่านผู้ชมจะได้รู้ว่า ระหว่าง เจ้าหน้าที่ใน call center เบอร์โทรหนึ่ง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 ที่ตอบคำถามผมเรื่อง สวัสดิการแห่งรัฐประธานโทษที่ตอบคำถามผมเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท และจะโอนกันในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนเนี่ย เขาเอาเลขรหัส หลังบัตรหรือเลขท้ายตัวที่สิบสามผมย้ำสองรอบในคลิปวิดีโอไปลองฟังเสียงพร้อมๆกันนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ท่านผู้ชมฟัง
ได้ค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่เอ่อสอบถามเรื่องการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ตหน่อยครับ
ค่ะ
ครับพอดี ฟังจากทางรัฐมนตรีช่วยคลังท่านแถลงข่าวแล้วก็
ไม่อยู่นี่
สื่อทางทีวีเนาะมันรายงานมันไม่รู้มันเหมือนมันตรงกันหรือเปล่าก็เลยถามให้แน่ใจ เอ่อเรื่องที่โอน พร้อมเพย์อะครับวันที่ยี่สิบห้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นเลขรหัสหลังบัตรหรือเลขท้ายบัตรประชาชนกันแน่ครับ
ถ้าเป็นในส่วนของตัวการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ
ใช่ครับ
กันยายนนี้นะคะ
ครับ
ค่ะการตรวจสอบหรือว่าการโอนเนี่ยโอนตามเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายค่ะ
หมายถึงตัวที่สิบสามถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม เพราะว่าเมื่อเช้าที่นั่งดูข่าวเอ่อก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะเรื่องเล่าเช้านี้ช่องสามอ่ะ ก็เขาบอกว่าเป็นเลขหลังบัตร เลขรหัสหลังบัตรมันก็เลยก็เลยก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเลขรหัสหลังบัตรมันจะเอามา
ค่ะ
รันแรนดอมได้ด้วยเหรอหรือยังไงสรุปเป็นเลขเลข
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นเลขท้ายตัวที่สิบสามถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคโอเคชัดเจนครับ ได้อย่างนั้นก็ส่วนเรื่องของ
ได้ค่ะ
เอ่อผู้พิการเนี่ยอันนี้ไม่จำ
อ่ะ
ชัดเจนนะครับ เรื่องของเลขรหัสหลังบัตร กับเลขตัวสุดท้ายเลขละเลขตัวสุดท้ายคือหน้าบัตร เลขตัวสุดท้ายของเลขบัตรประชาชนนะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เลขเขาก็โอนเรียงลำดับตามนี้แหละครับตามตัวเลขตัวสุดท้ายของเลขหน้าบัตรแต่เป็นตัวสุดท้ายก็คือตัวที่สิบสามนี่แหละมาตรการก่อนหน้านั้นเวลาไล่เรียงไม่ว่าตั้งแต่สมัยโอนของประกันสังคมเยียวยาประกันสังคมโอนอะไรต่อมีอะไรเนี่ยถ้าถ้ามาตรการภาครัฐบอกว่าจะทยอยโอนกี่วันกี่วันก็ว่ากันไปไล่เรียงตามเลขบัตรประชาชนเขาก็จะใช้เลขตัวสุดท้ายของเลขหน้าบัตรก็คือเลขตัวสุดท้ายก็คือตัวที่สิบสามอ่ะ นะครับมันไม่ใช่ไปเลขรหัสหลังบัตรซึ่งผมคำว่ารหัสหลังบัตรผมจริงๆผมก็ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังท่านใดพูด นะครับอ่ะอีกเรื่องนึงผมเอามาฝากเพิ่มเติมก็คือเรื่องของผู้พิการ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินจากปาก ของเจ้าหน้าที่รัฐแบบเต็มๆหรอกว่าผู้พิการเนี่ย เอ่อจะได้ ทุกคนหรือเปล่าก็คือผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับต้องพูดให้เข้าใจแบบนี้ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการและรับเบี้ยยังชีพ ผ่านกระทรวงพมอยู่ทุกเดือนทุกเดือนน่ะทุกวันที่สิบของของเดือนเนี่ย คนกลุ่มนี้ตัวเลขมันมันก็อยู่ประมาณสองล้านกว่าคนอ่ะซึ่งข้อมูลถ้า สองจุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ย เท่าที่ผมฟังเนี่ยมันไม่น่าจะมีการแยกอายุ ก็คือเด็กก็คือได้ทุกคนอ่ะใครที่เป็นผู้พิการมีบัตรเป็นตัวผู้พิการรับเบี้ยยังชีพอยู่กับกระทรวงพมไม่ว่าจะรับผ่านบัญชีตนเองหรือรับผ่านบัญชีผู้ดูแลผู้ปกครอง ก็คือมีข้อมูลอยู่กับกระทรวงพมตรงนี้น่าจะได้ทุกคน ผมก็เลยถือโอกาสถามเจ้าที่ call center สายด่วนหนึ่ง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 ว่า แล้วในกรณีของผู้พิการเนี่ยมีแยกอายุไหมเจ้าหน้าที่กลับตอบผมว่า เบื้องต้นนะครับยังอิงกับคุณสมบัติเดิมนะครับก็คือ คนที่มีอายุสิบหกปีขึ้นไปสัญชาติไทยแล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆแต่เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงซึ่งผมมองว่าเงื่อนไขต่างๆมันควรจะละเว้น ในกลุ่มผู้พิการกับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่ภาครัฐเองเขาก็อยากจะช่วยเป็นกลุ่มแรก แต่เอาละผมก็เข้าใจว่าเจ้าที่ call center เนี่ยนะครับไม่ได้ทำงานโดยตรงก็เลยตอบตามข้อมูลที่มีแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังแนะนำว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้รอ มติครม.วันที่สิบเจ็ดกันยายนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เจ้าหน้าที่เขาเขาก็ตอบมาก่อนตามข้อมูลที่มีก็เหมือนที่ผมรายงานมาก็คือ สัญชาติไทยอายุสิบหกปีขึ้นไป นะครับแต่จากตัวเลขที่รัฐมนตรีช่วยคลังก็ดีปลัดคลังรัฐมนตรีคลังเปิดเผยประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านคนของจำนวนคนพิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการเนี่ย ผมว่ามันน่าจะได้ทุกคนแต่เอาล่ะในเมื่อผมไปถามเจ้าเจ้าหน้าที่ call center แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ผู้ชมลองฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับตัดอายุใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่
อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเอ่อผู้พิการเนี่ยเขาได้รับสิทธิโครงการสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่
ครับ อือฮึ
อย่างนี้
ต้องทั้งสองอย่างนะครับครับ
คือถ้าเป็นผู้พิการที่มีบัตรคนพิการ
ครับ
ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกให้เนี่ยไม่ต้องลงทะเบียน
อ๋อครับก็คือแล้วแล้วก็ไม่แล้วก็ไม่จำกัดอายุด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตชี้แจงก่อน
ครับ
ผู้พิการที่ไม่ได้คือที่เขาไม่ได้อยู่ในสิทธิ์ของโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่ออย่างนี้นะคะเขาจะดูตามช่วงอายุของการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตตามคุณสมบัติก็คือต้องมีอายุตั้งแต่สิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือ ที่ถามเจ้าหน้าที่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเห็นตัวเลขทางกระทรวงการคลังแจ้งออกมาว่ามีสองล้าน สองจุดหนึ่งล้านคน ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันรวมผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบหกปีด้วยหรือเปล่าหรือได้ทั้งหมดไม่แยกมันสื่อมันยัง
ค่ะ คืออิง ค่ะเข้าใจอะค่ะคืออิงตามคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับโครงการดิจิทัลเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม อืมก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบหกปีต่อให้มีบัตรประจำตัวผู้พิการก็ก็ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือยังยึดยังคือคุณสมบัติเดิมทุกอย่างว่าอย่างนั้นเถอะคืออายุสิบหกสัญชาติไทยอายุสิบหกปีขึ้นไปทุกกลุ่ม
ค่ะ
อืมโอเคเพราะว่ามันสื่อมันยังรายงานไม่ตรงแล้วก็ทางทางกระทรวงการคลังเองก็ยังไม่ได้เน้นเรื่องนี้ก็เลยต้องขออนุญาตโทรถามทางศูนย์
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างไรแล้วนะคะขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ฟังความชัดเจนจาก
ครับ อืม
ที่มีการประชุมครมนัดแรกเนี่ยในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
นี้นะคะเพราะว่าทางทางเอ่อทาง
ใช่ใช่เข้าใจ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องนำเข้าครมนัดแรกเลย
อือฮึ
สิบเจ็ด กันยายนนี้อาจจะทราบความชัดเจน
อืม
มากกว่า
โอเค
ที่ที่ที่มีการได้มีการเปิดเผยออกไปนะคะ
ก็ประมาณนี้แล้วกันครับบางช่วงบางตอนคือจริงผมคุยในสี่นาทีครึ่ง ก็สอบถามสองเรื่องเรื่องที่ชัดเจนแต่ก็ยัง ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็คือเรื่องเลขรหัสหลังบัตรเอาเป็นว่า ผมขออนุญาตยืนยันตามมาตรการก่อนหน้านี้แล้วก็ตามที่เจ้าที่ยืนยันก่อนนะครับเรื่องของการโอนเงินให้กับกลุ่มคนพิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคนแล้วก็กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคนในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับจะเว้นแค่เสาร์อาทิตย์นะครับเว้นวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดและวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า กันยา แล้วก็เริ่มโอนเนี่ยวันที่ยี่สิบห้า กันยาเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนพิการแล้วก็ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ เลขท้ายนะครับ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนไม่ใช่เลขหลังบัตรนะครับ อ่ะอันนี้ผมย้ำจากที่โทรสอบถามแล้วก็เปิดให้ท่านผู้ชมฟังนะเลขท้ายบัตรก็คือเลขตัวที่สิบสามเลขบัตรประจำตัวประชาชนของทุกคนจะมีสิบสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นเลขท้ายบัตรก็คือเลขตัวที่สิบสาม ถ้าของใครลงท้ายด้วยเลขศูนย์โอนวันที่ยี่สิบห้านะครับคนพิการแล้วก็ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินวันที่ยี่สิบห้า ส่วนหลังจากนั้นนะครับผู้ที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนตัวที่สิบสามนะครับลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามอันนี้จะได้รับการโอนเงินเข้าวันที่ยี่สิบหกกันยายน ผู้ที่มีเลขท้ายบัตรเป็นตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด จะได้รับการโอนเงินในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับและสุดท้ายหยุดเสาร์อาทิตย์ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วโอนอีกทีวันที่สามสิบกันยายนคือผู้ที่มีเลขท้ายบัตรเป็นตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดและเลขเก้านะครับอันนี้รับเงินโอนวันจันทร์ที่สามสิบกันยายนวันสิ้นเดือนพอดี นะครับขออนุญาตยืนยันตามที่เจ้าหน้าที่ ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนเนี่ยยืนยันมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ส่วนเรื่องของเกณฑ์อายุผู้พิการก็ยังไม่อยากจะให้ท่านผู้ปกครอง เอ่อวิตกกังวลหรือเสียใจไปนะครับเพราะยังไงผมเชื่อว่าจากตัวเลขที่ภาครัฐเปิดเผยมาเนี่ย มันน่าจะมีการ โอนทุกคน นะครับก็คือไม่แบ่งแยกอายุเด็กนะครับเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยจริงๆมันต้องยกเลิกไปเพราะว่าภาครัฐบอกแล้วว่าจะดูเรื่องของดูแค่สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใครได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนอยู่ใครมีบัตรเป็นตัวผู้พิการอยู่เขาเขาไม่ดูอย่างอื่นเลย เพราะภาครัฐไม่ได้บอกกระทรวงการคลังไม่ได้บอกว่าจะดูคุณสมบัติอย่างอื่นจะดูแค่นี้คุณมีบัตรประจำตัวผู้พิการที่รับเบี้ยยังชีพกับกระทรวงพมไหมคุณมี คุณได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนไหมถ้ามีก็เอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดไปเลยโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับย้ำว่าโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ที่ผูกพร้อมเพย์กับอะไรครับกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน เดี๋ยววันนี้แอดมินทำคลิปแนะนำเรื่องวิธีการวิธีการผูกพร้อมเพย์ด้วยตนเองแล้ว นะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวยังตัดต่อไม่เสร็จมันต้องเซ็นเซอร์ข้อมูลส่วนตัวด้วยอาจจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวลงให้นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนส่วนกลุ่มอื่นๆ เอ่อยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนนะครับในวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนนี้ยังไม่ต้องแห่กันไปธนาคารนะ คนที่ต้องไปธนาคารคือกลุ่มคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เนี่ยข้อมูลล่าสุดเนี่ยอาจจะมีมากถึงสองล้านกว่าคน นะครับเมื่อวานนี้ทาง รัฐมนตรีคลังหรือรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยท่านบอกว่ามีประมาณหนึ่งล้านแต่จริงๆแล้วเหมือนล่าสุดปลัดกระทรวงการคลังบอกว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสองล้านกว่าคนเอาเป็นว่าคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนแล้วยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ นะครับให้ท่านดำเนินการผูกผูกที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ผูกในโมบายแบงกิ้งก็ได้หรือไปที่ธนาคารก็ได้นะครับแอดมินก็ทำคลิปแล้วแต่อย่างที่บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตัดต่อเสร็จผมเอาลงให้ นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แอดมินเพิ่งเลิกงานมาแล้วก็มานั่งสรุปประเด็นเรื่องของเลขหลังบัตรเลขท้ายบัตรนี่แหละเอามาฝากท่านผู้ชมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสงสัยประเด็นอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแอดมินมีเวลาไล่ตามข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐเอามาอธิบายชี้แจงเพิ่มเติมให้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปกับคลิปนี้เลยขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ